ตรีได้ติดตามการดำเนินงานของโรงพยาบาลวัดจันทร์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวช ชานุกูลค่ะได้ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของโรงพยาบาลวัดจันทร์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่มูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลให้การสนับสนุนในปี 2565 โดยมีนายแพทย์โสภณเมฆธนผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับโดยได้เยี่ยมและมอบสิ่งของให้กำลังใจแก่ผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ภายในโรงพยาบาลจำนวน 20 รายพร้อมทั้งเยี่ยมชมนิทรรศการผลการดำเนินงานสำคัญของทางโรงพยาบาลปลูกต้นไม้และเยี่ยมชมกิจกรรมภูมิปัญญาพื้นบ้านที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาสุขภาพอีกด้วยค่ะ
ทั้งนี้โรงพยาบาลวัดจันทร์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาได้รับงบประมาณในการก่อสร้างในปี 2549 จากกระทรวงสาธารณสุข และเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2552 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดโรงพยาบาลและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลสนับสนุนโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาทั้ง 10 แห่ง